เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ มาโน่ต้องดึงเข้าทีมชาติไทยให้จงได้ อองอามโดดิดง บุรีรัมย์รีดพิษงูจงอางไป สี่ต่อศูนย์ นัดเมื่อวานนี้ โดยสุภชัยควงแขนอองทรูนะฮะ เหมาคนละสองพาบุรีรัมย์ปลดล็อกชัยถล่มขอนแก่นไป สี่ต่อศูนย์ มาโน่โบกิ้งเห็นเกมนี้ดูแล้วเนี่ย คงจะต้องดึงไปหลายคนกันเลยทีเดียว ไปร่วมทัพช้างศึกให้จงได้ เดอะวันอารีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมที่ สิบสี่ ของฤดูกาลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน คู่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นบุรีรัมย์อันดับสองของตารางคะแนนศึกไทยรีโวลีกนะฮะ เปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ด จงอางพยองทีมอันดับที่สามของตารางคะแนนในครั้งนี้ โดยการนี้ปราสาทหลุดฟอร์มไม่ชนะใครมาแล้ว สาม เกมติดต่อกัน ที่สำคัญยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว โดยเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ชลบุรี เอฟ ซี ไป ศูนย์ต่อสอง นัดนี้อเล็กซานเดร์กามาส่งจักรพันธ์แก้วพรหมกองกลางจอมเก๋าลงสนามเป็นตัวจริง แนวรุกก็จะมีสุภโชคสารชาติ สุภชัยใจเด็ด และก็สมัยเอลโบรชา ขณะที่ทางจงอางพยองเกมล่าสุดสะดุดแพ้ทรูแบงคอกไป ศูนย์ต่อหนึ่ง แบบสุดดราม่า เกมนี้ยังยึดแกนหลักชุดเดิมลงสู้นำมาโดยอิฟสันเมโร ดาวยิงชาวบราซิล ประสานงานกับทางยาเซีย อิสลามี และก็จักริดภารพลคนนี้ โดยเริ่มเกมมาปุ๊บนะครับผมเจ้าบ้านบุกเข้าใส่ก่อนมาได้ประตู หนึ่งต่อศูนย์ จากทางเจ้าอามสุภชัยใจเด็ด หาจังหวะยิงหน้ากรอบเขตโทษ บอลพุ่งหนีมือจิรวัฒน์วังทพันธ์ เสียบตาข่ายสุดสวย เป็นประตูที่หกของดาวยิงทีมชาติไทยในรายการนี้ และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาต่อกันที่ครึ่งหลังนะผมอองทูนะฮะ ตัวสำรองถูกส่งลงมาแทนที่ไมคอนมาเควชในช่วงครึ่งหลัง จ่ายบอลทะลุช่องให้กับทางเจ้าอาร์มคนเดิม หลุดไปยิงด้วยขวาตรงตาข่าย บุรีรัมย์ขยับหนีห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ ยังไม่พอแค่นั้นยังไม่สะใจนะฮะ บุรีรัมย์ได้ประตูที่สาม จากความผิดพลาดของนายด่านทีมเยือน ที่เปิดบอลไปติดสุภชัยอีกครั้ง ก่อนจ่ายให้กับทางอองชู วิ่งมายิงด้วยขวาแบบไม่ต้องจับ ส่งบอลเสียบเสาแรกไปอย่างน่าเหลือเชื่อ และสุดท้ายปิดกล่องนะครับผมงานนี้ปราสาทสายฟ้านำไปเป็น สี่ต่อศูนย์ จนได้ เมื่อทางจักรพันธ์แก้วพรหมตวัดบอลทะลุช่องให้อองชู หลุดไปแต่หลบจิรวัฒน์วังทพันธ์ก่อนจะยิงเข้าไปง่ายๆเป็นประตูที่สองของกองหน้าทีมชาติเมียนมาในเกมเกมนี้และช่วงที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมบุรีรัมย์เปิดบ้านอัดขอนแก่นยูไนเต็ดไปสี่ต่อศูนย์เก็บเพิ่มไปทั้งหมดยี่สิบเก้าคะแนนขณะที่จงอางพยองมีทั้งหมดสิบสี่แต้มเท่าเดิมส่วนรายชื่อที่ผมที่ลงเล่นนัดเมื่อวานนี้ของทางฝั่งบุรีรัมย์นั้นก็จะมีศิวกรเทศสูงเนินรัตนากรใหม่คามิเบรวินสุรกาพันษาเหวิบูลย์นฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมชุติพลทองแท้ ซามูเอลโปรซาไมคอนมาเกรสสุภโชคสารชาติและก็สุภชัยใจเด็ดครับโอ้โหเป็นว่างานนี้หลังจากที่ทางมาโน่โพกิ้งนั้นมานั่งดูในเกมเกมนี้ผมว่าต้องมีคนหลายคนในทีมปราสาทสายฟ้าติดไปอย่างแน่นอนงานนี้ต้องรอดูการประกาศรายชื่อกันอีกครั้งว่าสามสิบคนสุดท้ายจะมีพวกเขาเหล่านั้นไหมโดยเฉพาะเจ้าอาร์มที่ทำผลงานได้ดีเสียเหลือเกินในเกมเกมนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ธีราทรเปิดใจอยากจะให้โฟแบร์เก็บเลเวลฟุตบอลอาชีพในไทยมากกว่านี้นะ โดยงานนี้ทางธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสระบุชัดอยากจะให้ยอดสังวานดาวรุ่งลำพูนวอริเออร์ก้าวไปทีละขั้นในโลกลูกหนังโดยโกอุ้มให้เหตุผลมาว่าเพราะโฟแบร์กำลังได้เริ่มเรียนรู้กับลีกอาชีพและก็สามารถเป็นกำลังหลักของทัพราชันงูขาวเป็นที่เรียบร้อย แต่เขาเองก็อยากจะเห็นดาวเตะพรสวรรค์รายนี้ก้าวไปเล่นในลีกสุดของตนให้ได้ซะก่อนและก็ใช้เวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดกับไทยลีกหนึ่งหลังจากเวลานี้เจ้าตัวยิงไปแล้วหกประตูในศึกไทยลีกสองรวมทั้ง เอฟ เอ คัพสองเม็ดและก็ลีกคัพอีกหนึ่งลูกทำให้ยอดรวมของไอ้หนูวัยยี่สิบปีรายนี้แตะไปที่เก้าประตูของปีนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทางลำพูนวอริเออร์โดยการนำของบอสตันพงศิริถาราชวงศ์ศึกเพิ่งจับโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานจดปากกาต่อสัญญาร่วมทัพโคขาวเพิ่มอีกห้าปีโดยคาดกันว่าจะต้องเป็นหนึ่งในขุมกำลังของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะในการลุยรอบชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานในปีหน้านั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าธีราทรบอกว่าเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นเจลีกอย่างแน่นอนโอ้โหเป็นว่างานนี้เจ้าหนูคนนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า สวาทแคทเล็งเสริมแดนกลางจอปิดดิวแข้งระดับทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยเพิ่มความแข็งแกร่งแดนกลางนะฮะเมื่อทางสวาทแคทจอเสริมแข้งระดับทีมชาติไทยที่มีชื่อติดโผเจ็ดสิบคนช้างศึกชุด เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ ซึ่งนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทีมดังแห่งศึกอ่าวไทยบริโวนะฮะหรือว่าไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด วางแผนเสริมขุมกำลังให้แกร่งยิ่งขึ้นเพื่อจะเตรียมลุยเลกสองโดยแหล่งข่าวได้เผยกับทางทีมงานข่าวฟุตบอลมาว่าใกล้ปิดดิวกองกลางระดับมีชื่อติดทีมชาติไทยจากทีมร่วมศึกไทยลีกมาเข้ากวนในครั้งนี้ โดยนักเตะรายนี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ทั้งยิง ทั้งจ่าย และก็มีส่วนร่วมกับต้นสังกัดเป็นอย่างมากมาย อีกทั้งยังมีชื่อก้าวไปขึ้นไปติดโผ เจ็ดสิบ ผู้เล่นทีมชาติไทย ชุดเตรียมสู้ศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ โดยการเจรจาความคืบหน้าไปมากแล้ว และหากไม่มีอะไรผิดโผนะฮะ แข้งรายนี้จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทีม สวาทแคทในช่วงเลกที่สองนี้ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่ทีมกำลังต้องการเพื่อจะเพิ่มทางเลือกในแดนกลางให้กับทีมได้มากยิ่งขึ้นในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ใครกันนะต้องลองดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นใครในช่วงเร็วนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า กาม่าพอใจฟอร์มลูกทีมเกมถล่มขอนแก่นตอบชัดกระแสข่าวจักรพันธ์อาจขอย้าย โดยทางอเล็กซานเดร์กาม่านะฮะกุนซือเลือดแซมบ้าออกมาเปิดใจหลังเกมที่ทางบุรีรัมย์เปิดสนามช้างอารีนาไล่ถล่มเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดที่เหลือ สิบ คนขาดลอยไป สี่ต่อศูนย์ ในครั้งนี้ และเก็บคะแนนสำคัญได้สำเร็จส่งผลให้มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า แต้มจากทั้งหมด สิบสี่ นัด มีแต้มเท่ากันกับทางแข้งเทพทรูแบงคอกที่ลงแข่งขันน้อยกว่า หนึ่ง นัด ยังคงรั้งอันดับที่สองของตารางคะแนนไทยลีกโดยทั้งสองทีมมีผลต่างประตูได้เสียเท่ากันอยู่ที่บวก สิบห้า ประตู แต่ทว่าแข้งเทพยิงประตูได้มากกว่าแข้งซอกกราว หนึ่ง ลูก ซึ่งเกมดังกล่าวปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ได้ สี่ ประตู จากทางสุภชัยใจเด็ดเหมาคนเดียว สอง ประตู นาทีที่ แปด และก็นาทีที่ ห้าสิบสอง เช่นเดียวกับทางอองชูที่ยิง สอง ลูกเช่นเดียวกัน นาทีที่ หกสิบหก และก็ แปดสิบเอ็ด ในครั้งนี้ โดยล่าสุดทางอเล็กซานเดร์กาม่าออกมากล่าวมาว่าวันนี้สามารถเก็บ สาม แต้มได้ เพราะว่าทำการบ้านมาก่อน และก็ซ้อมมาเยอะ วันนี้ลูกทีมสามารถคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยเฉพาะตอนที่คู่แข่งมาเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คน ทำให้เรานั้นสามารถคุมเกมได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้แผนที่เราจะจัดผู้เล่นลงไปสนาม ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นที่จะลงสนามเป็นผู้เล่นเกมรุกค่อนข้างจะเยอะ การจัดแผนการเล่นแบบนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าขอนแก่นนั้นมีผู้เล่นอย่างทางอิสาเมโล และก็จักริดพลพลที่มีความเร็วทั้งสองคน แต่เราก็เชื่อมั่นได้เลยว่านักเตะของเราทุกคนนั้นจะสามารถทำตามแผนที่เรานั้นวางเอาไว้ได้อย่างมิดชิด โดยเกมนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับนักเตะทุกคนนะฮะ โดยเฉพาะจักรพันธ์แก้วพรหม ซึ่งเกมนี้เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัว สามารถคุมเกมคุมทีมและทำทุกอย่างให้ทีมได้ วันนี้ทำให้เห็นแล้วว่าทำไมจักรพันธ์แก้วพรหมถึงเป็นหนึ่งในกองกลางดีที่สุดในประเทศไทย ก็หวังว่าจักรพันธ์แก้วพรหมนั้นจะทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยทีมของเรา ซึ่งตอนนี้ยังมีอีกสองเกมให้เราเล่น ก็หวังว่าเกมที่เหลือเราจะสามารถทำตามแผนที่วางเอาไว้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอนาคตของจักรพันธ์แก้วพรหม เขาจะยังอยู่กับทีมในเลกที่สอง เพราะวันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นกองกลางที่ดีที่สุด ถ้าตนสามารถตัดสินใจ ก็อยากจะให้เขาเนี่ยอยู่ช่วยทีมต่อไปเพราะเขาคือผู้เล่นคนโปรดของผมตั้งแต่สมัยยังคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในครั้งแรกและกลับมาคุมกันอีกครั้งเป็นครั้งที่สองรวมไปถึงการเจอกับทางจักรพันธ์ในฐานะคู่แข่งในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะกาม่าก็ชมลูกทีมใหญ่เลยนะครับผมหลังจากที่สามารถเอาชนะมาได้ สี่ต่อศูนย์ ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ